ลุงเงินเนี่ยฉันขอนะ
ไม่ได้เงินคือเอาลุงไปไหน
ลุงคะเจ็บตรงไหนไหมคะ
ไปเถอะลุง ไปโรงพักกับผม
เร็วๆ ให้เหมือนหน่อยให้เหมือนหน่อย
ลุง เงินเนี่ยฉันขอนะ
ไม่ได้เงินคือเอาลุงไปไหน
เฮ้ย ให้โง่ดิวะ
เอาเงิน
ลุงคะเจ็บตรงไหนไหมคะ
เงินลุง ขโมยเงินลุง
ไอหัวขโมยคนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ทำไงดีอ่ะมันวิ่งไปไกลแล้ว ตามก็ไม่ทันแน่เลย
โธ่ เงิน กว่าลุงกับหลานจะหามาได้อะเงินลุง
โธ่ น่าสงสารจัง แกดูสิ ลุงกับหลานพิการอยู่แท้ๆยังจะต้องมานั่งขอทานอีก แถมยังโชคร้ายโดนในหัวขโมยเอาเงินไปอีก คนเราสมัยนี้จิตใจทำด้วยอะไรนะ
น่าสิ เอานี้นะลุง ฉันให้ลุง
นี่จ้ะ ฉันก็ให้ลุงอีกคนนะ หวังว่าเงินแค่นี้จะช่วยลุงกับหลานไม่ให้อดนะคะ
ลุงขอบใจมากนะ ขอให้เจริญเจริญนะหนู
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูสองคนขอตัวกลับก่อนนะคะ โชคดีนะคะลุง
<laughs> คนสมัยนี้ หลอกง่ายจริงเว้ย แค่แสดงละครแป๊บเดียว ก็ได้มาตั้งหลายพันนะเนี่ยอเล็ก เลิกแกล้งง่อยได้แล้ว เองอะ แกล้งเป็นง่อย แต่ไม่ได้เป็นใบ้ ทำไมไม่ช่วยข้าแหกปากลอกบ้างวะนี่ถ้าแกแหกปากช่วยข้าพูดอะ จะได้เยอะกว่านี้อีกรู้ไหม
ผมโกหกคนไม่เป็นครับ
โหทุย ตอนนี้ชีวิตแกจะเลือกได้ไหมล่ะ แกรู้นะ ว่าหน้าที่แกต้องทำอะไร ถ้าไม่ทำตามแล้วก็เจอดีแน่
ลุงปล่อยผมไปเถอะครับผมอยากกลับไปหาพ่อแม่
ให้ข้าปล่อยเองไปเหรอ ปล่อยโง่สิ กว่าจะจับตัวเองได้มานะข้าต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแค่ไหนรู้ไหม และอีกอย่างหนึ่งอะข้ายังใช้อันแกไม่คุ้มเลย
ผมกลัวครับผมไม่อยากหลอกคนอื่น
เงียบไปเลย แกล้งไม่ห้อยดีๆไม่ชอบใช่ไหม อยากไปน้อยจริงเลยใช่ไหม
ผมกลัวแล้วครับ ปล่อยผมไปเถอะนะครับผมอยากกลับไปหาพ่อแม่
ถ้ากลัวต้องทำตามเข้าใจไหม
ไม่ใช่ครับ
ไปเอ้ยเอาเงินเนี่ยไปให้ค่าจ้างกับสิงห์มัน วันหลังได้จ้างมันอีกไป ไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์เว้ย ไอ้สิงห์อยู่ไหนวะ
ฉันอยู่นี่ลุง
อ้าว อ่ะ นี่ค่าจ้าง500
500ฉันเสี่ยงโดนเขากระทืบมาเนี่ยนะได้500
หรือจะไม่เอา
เอา
ดีมาก เดี๋ยว ครั้งต่อไปนะข้าจะมาจ้างเองอีกนะทำแบบเดิมอีก
ครั้งต่อไปไม่มีลุงเลย
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะคนแถวนี้เขาจับหน้าฉันได้แล้ว ถ้าลุงเล่นแผนเดิมๆนะ โดนจับได้แง่
ว่าไงดีวะแล้วข้าจะหาคนที่ไหนวะให้วิ่งไวเหมือนเองอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะลุง แต่วันนี้ฉันได้เงินแล้วฉันไปนะ
ที่ไหนวะ หาคนที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไปเล็กเอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ๊ะ แปลก วันนี้ทำไมมันแปลกแปลกมันเงียบ เงียบชอบคนอ่ะ คนไปไหนกันหมดวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 โอ้ย
ทำอะไรอะ
เฮ้ย คนบ้าที่ไหนวะเนี่ย หลอกไป เอ็งมาทำอะไรวะ
ทำอะไรวะทำอะไรวะ
ที่นี่ มันถิ่นของข้ามันที่ของข้า ถ้าจะมาขอทานอ่ะไปขอที่อื่นเลย โอ้ย
ตั้ง
ไอ้บ้า เอ็ง ขัดลาบชัดๆนี่ เฮ้ย เอาให้มันดีวะ เฮ้ยวันนี้ทั้งวัน ยังไม่ได้สักบาทเลย สงสัย ต้องใช้แผนเดิมแล้วมั้ง
แต่ว่าพี่สิงห์เขาบอกจะไม่ทำแล้วไงลุง
เฮ้ย ไอ้เล็ก ใครสั่งให้เอ็งเลิกเป็นง่อยวะ
ขอโทษครับ ผมเมื่อยนี่นะอีกอย่างแถวนี้ไม่มีคนมีแต่เรากับมีคนบ้านครับ
เออ จริงของเองว่ะข้าก็เมื่อยเหมือนกันอ่ะเอ้ย มองอะไรวะ เพราะเองแท้ๆเลย ข้าแกล้งหลังค่อมตั้งนาน ยังไม่ได้สักบาทเลย เออนี่ไอ้บ้า เอง มาร่วมมือกับข้า แล้วเดี๋ยวข้าจะให้ค่าจ้าง
ค่าจ้าง ค่าจ้าง ค่าจ้างค่าจ้าง
เออ
ค่าจ้าง ค่าจ้าง
แค่เองอ่ะ มาแย่งเงินข้า ข้าจะร้องให้คนช่วย พอคนมาเยอะ เองก็วิ่งหนีไปเลย ข้าเรียกร้องความสงสาร มีคนเอาเงินมาให้ข้า เดี๋ยวข้า มาแบ่งกันกับเองโอเคไหม
โอเคโอเคโอเคแบ่งโอเคโอเค
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้แบ่งแบ่งแบ่ง
ได้การละ
แบ่ง
พร้อมยัง เดี๋ยวข้าจะนับ1 2 3แล้วเองอ่ะไปแย่งเงินลุงเลยนะ ไอ้เล็ก เดี๋ยวเองอ่ะช่วยลุงอ่ะมาแย่งด้วยแหกปากร้องด้วย ถ้าเองไม่ทำนะ <laughs> ลุงอ่ะจะตัดลิ้นเอง พร้อมนะ เออเดี๋ยวลุงไปทำหลังห้องก่อนนะไอ้เล็ก ไปด้วยเหมือนเดิม1 2 3
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเงินลุงมาเอาเงินลุงมา
ช่วยด้วย
ทำไมไม่แย่งอ่ะแย่งสิวะทำอะไรอยู่
ช่วยด้วย
แย่งสิ แย่งแรงๆหน่อยสิเล่นเนียนๆหน่อย ไอ้เล็กแหกปากร้องไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเงินลุงมาช่วยด้วยเอาเงินลุงมา
เฮ้ย
โอ๊ย
หยุดนะที่ทำอะไรน่ะ
โอ๊ยโอ๊ย หนีไปสิวะยืนมือทำไมไป จะแพ้เทียหรอก
แก จับมันเลย
โอ้ โอ้ย โอ้ จับลุงทำไมอ่ะ นี่ผู้ร้าย
เลิกตอแหลลวงโลกสักที พวกเรารู้ความชั่วของแกหมดแล้ว แล้วก็เลิกแกล้งทำเป็นหลังค่อมได้แล้ว
ฮะนี่ หมายความว่ายังไงอ่ะ ลุงอ่ะ ไม่ได้แกล้งนะลุงเป็นจริงๆ
พอได้แล้วลุงมันจบแล้ว ผมเห็นกับตาว่าลุงวางแผนตบตาเพื่อหลอกให้คนอื่นสงสาร แล้วเอาเงินมาให้ลุง
เอ้า นี่ แกไม่ได้บ้าเหรอ แกหลอกข้าสิ
ผมก็ทำเหมือนที่ลุงทำกับคนอื่นนั่นแหละ ขอโทษนะครับถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมคงไม่รู้ความจริง
แล้วแกเป็นใครอ่ะแล้วมาทำแบบนี้ทำไม
ผมเป็นตำรวจ
ฮะตำรวจ
เอ้าเลิกหลังค่อมแล้วลุง
เฮ้ย
อย่านะ
นี่คุณตำรวจ ฟังลุงก่อนได้ไหม
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วลุง ไอ้สิ่งที่ลุงจ้างเป็นหน้าม้า ตอนนี้มันสารภาพหมดแล้ว
ฮะ ไอ้สิงห์นั่นเหรอ
ใช่ ตอนนี้มันถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว คนร้ายมีจุดสังเกตตรงไหนอีกไหมครับ
เท่าที่จำได้ก็มีตามที่บอกไปนะคะแต่ยังไงคุณตำรวจก็ต้องจับมันให้ได้นะคะ นี่ขนาดขอทานเขาพิการมันยังไปขโมยเงินเขาได้ลงคอ
ครับครับไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะตามจับอย่างสุดความสามารถเลย
เฮ้ยนั่นไงคะคุณตำรวจ
เฮ้ยสวยแล้ว
คนร้ายจับมาเลยค่ะ
เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยผมนะคุณตำรวจ
ฝันไปเถอะ ข้อหาสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น และขโมยของโทษติดคุกสถานเดียว
เดี๋ยว ถ้าผมรับสารภาพเนี่ย จะลดโทษผมไหม
แกต้องสารภาพอะไรอีกวะฮะ
นั่นน่ะสิ ฉันสองคนก็เห็นกับตาว่าแกขโมยเงินลุงขอทานหลังค่อมจับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยว จริงๆแล้วอ่ะไอ้ลุงหลังค่อมนั่นต่างหากที่เป็นคนจ้างผมไปเป็นหน้าม้าทำเรื่องนี้
แกหมายความว่าไง
นั่นสิ แกอย่ามาใส่ร้ายลุงเขานะ ลุงแกออกจะน่าสงสาร
ผมไม่ได้ใส่ร้าย จริงๆแล้วอ่ะไอ้ลุงนั่นน่ะไม่ได้หลังค่อมหรอก มันแค่แกล้งแล้วก็เรียกให้คนสงสารมันแล้วให้เงินมันเท่านั้นเอง
ฮะ อะไรนะ แล้วหลานแกที่เป็นง่อยล่ะ
โอ้โธ่ ไอเด็กนั่นเป็นง่อยที่ไหนอ่ะ เด็กนั่นก็ถูกจับมา ไอ้ลุงหลังค่อมเนี่ยบังคับให้แกเป็นง่อย
ถ้าสิ่งที่นายคนนี้พูดเป็นความจริง คดีนี้ไม่ธรรมดาเลย
โอ้ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่จะเป็นเรื่องจริง
ถ้าพวกคุณไม่เชื่อพิสูจน์ได้นะครับ จะได้รู้ว่าไอ้ขอทานนั่นน่ะมันเป็นคนร้ายตัวจริง
ช่วยด้วยผมอยากกลับบ้าน
ไม่ต้องห่วงนะน้อง ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้ว ต่อไปจะไม่มีใครมาบังคับน้องได้อีก ส่วนลุง ข้อหาหลายกระทงเลยนะครับ ทั้งหลอกลวงผู้อื่น ลักพาตัวเด็ก กักขังหน่วงเหนี่ยว บังคับใช้ในการหลอกลวงผู้อื่น งานนี้ดูแล้วนอนคุกยาวๆแน่ลุง
ไม่นะคุณตำรวจ ลุงอ่ะไม่อยากโดนจับสงสารลุงนะ
พอเถอะ ทำผิดคิดชั่ว นี่ยังจะมาเรียกร้องความสนใจอีก เสียแรงที่พวกเราอุตส่าห์ช่วยเหลือ อุตส่าห์สงสาร มิจฉาชีพสมัยเนี้ยน่ากลัวจริงๆ
ไปเถอะลุง ไปโรงพักกับผม น้องด้วยนะ เดี๋ยวพี่ติดต่อพ่อแม่ให้ ไป
ปล่อยลุงลุงไม่อยากโดนจับปล่อยปล่อยลุง ปล่อย
ไม่เป็นไรแล้วนะ